เลอดอคนชา
คลิปนี้เราจะมารีวิวกันแบบเร็วๆค่ะ นี่คือตู้เต่าบิน
เต่าบิน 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 เต่าเต่า
ตู้นี้แบรนด์เขาตั้งใจให้เป็น robotic barista สามารถเป็นคาเฟ่อัตโนมัติ 24 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะลองสั่งเครื่องดื่มดูค่ะ เริ่มจากกดปุ่มดำอันใหญ่ๆนี้ แล้วก็จะมีประเภทเครื่องดื่มให้เลือก จะกินชา กาแฟ นม หรือโปรตีนเชคก็ได้ พอกดเข้าไปดูแต่ละประเภท ก็จะมีให้เลือกอีกเยอะแยะมากมาย ใครชอบดื่มอะไรก็จัดไปเลยค่ะ มีทั้งร้อนและเย็น ถ้ารายการไหนหมดก็จะมีป้ายขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจน ต้องบอกเลยว่าเห็นตู้แค่นี้มีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายรายการมากๆเลย มาดูพวกชากันค่ะ มีเมนูโปรดของเราด้วย มัทฉะลาเต้เย็น และเครื่องดื่มในตู้นี้ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ และที่งงก็คือมีโปรตีนเชค มีพวกเวย์โปรตีนขายด้วยค่ะ อย่าว่างันงี้เลย โค้กยังมีขายเลย พี่ทูลองดูๆอยู่นาน ก็ตัดสินใจเลือกโอริโอปั่นภูเขาไฟ
ตู้นี้มันขายโอริโอ้ภูเขาไฟปั่นด้วย
เอาว่าล่ะ
ต้องเอาแล้วแหละ
หลังจากที่กดเลือกโอริโอปั่นภูเขาไฟ ตู้ก็จะให้เราเลือกระดับความหวาน และก็สามารถเลือกที่จะรับหรือไม่รับหลอดและฝาก็ได้ หลังจากกดซื้อก็จะมีวิธีการจ่ายเงินให้เลือก ซึ่งมีหลาย choice มากค่ะ
มันทำอยู่
อย่าลืมใส่เบอร์โทรเพื่อสั่งส่งแต้ม taobin นะคะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
กำลังบอกอยู่ว่าเติมนม
ดีอ่ะ เหมือนใส่น้ำแข็งเลย เอ้ยเราเติมน้ำแข็งจริงด้วย เฮ้ยเจ๋ง เขาดาวนะ พร้อมเสิร์ฟภายใน6 วิโคตรเท่เลย
เสร็จแล้วค่ะอย่าลืมหยิบ
โอ้ย โอริโอภูเขาไฟ เป็นไงล่ะ นี่เป็นไงคะคุณ
ต้องโดนแล้วแหละ
เป็นไงบ้างอ่ะ
อร่อย
เออ เฮ้ย
คือมันมีคุกกี้ในตัวโอริโอท็อปปิ้งด้านบนไง
สุดยอดน่ะประสบความสำเร็จไหม
รสชาติกำลังดี หวานหวานพอดีสำหรับเขาอะแต่น่าจะหวานไปสำหรับตัว
โอเค ไม่เป็นไรเขากินอันนี้แล้ว
นี่เรากินอันนี้
และ เขาเขียนชื่อเราผิดเป็น คุณโด
โดอาเจียอาฟีโมเจียเลอาดอกันชา
ไม่จักเหรอ
อืม
มีอาเนมอาโคมาเซล
สำหรับวันนี้ก็คงมีคลิปเท่านี้ครับ
ก็คือว่าตอนนี้รอหมอมาอยู่ก็เลยหาเนี่ย กินก่อนในระหว่างรอ
ใช่ครับใช่ครับอร่อยมาก
แล้วทำไม <laughs> ขอดูด้วย
อ่ะ